จะมารีวิวของที่เพิ่งซื้อมาจาก
เราก็รู้ว่ามัน ชอบเงินในกระเป๋าเรามากกว่า
อยุธยานะคะ ไปซื้อที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ
ผมอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ก็
มีทั้งเงิน
ไปดูกันก็มีอยู่ 2 อย่างนะคะ
มีทั้งเกียรติยศ
เอ้ยไม่ใช่สิ
ไอ้ตอนเด็กๆเนี่ยผมจนมาก
มีอีกอย่างหนึ่งแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามา
มีคนดูถูกมาก็เยอะ ผมก็เลยบอกกับตัวเองว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นเจ้าคนนายคน มีหน้ามีตาในสังคมกับเขาบ้าง
มาแล้วนะคะ มีอยู่3อย่างนะคะค่ะ ก็
งั้น
เดี๋ยวไปดูอย่างแรกนะคะ
มาดื่มกับความมุ่งมั่นของคุณ
เป็นตลาดน้ำอโยธยานะคะแล้วเราก็ไปเจอนะคะนักแสดงนะคะ
ฉันเอาใจช่วย ถ้ามีโอกาส ฉันจะช่วยคุณ
คือเขาแสดงบางระจันนะ โอ้โห เหมือนจริงมากแต่เรากลัวนะคะ คือแบบเขาสู้รบกันนะเราก็กลัวนะคะ ค่ะ ก็ไปดูอย่างแรกเลย อย่างแรกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแหวนนะคะ แหวนแบบนี้นะคะ เป็น เราซื้อมา10 บาทนะคะ พ่อซื้อให้นะคะ เราไปกับพ่อกับน้านะคะ นี่นะคะ10 บาทนะคะ แหวนจากอยุธยานะคะ ตลาดน้ำอยุธยานะ นี่นะคะ โอ้ เราใส่ไม่พอดีนะ เนี่ยก็หลวมหน่อยๆอะนะ
อาหารดูน่ากินดีนะ
ค่ะ ก็ไปดูอย่างที่2นะคะ อย่างที่ 2นะคะ
ไข่เจียว
เราจะซื้อมาเองนะคะ ก็คือทาดา
พะโล้ นี่ไข่พะโล้ผ่าซีกสวยเชียว
สกุชี่นะคะสกุชี่อิทมีนะคะถูกมากเลยนะคะ
นี่ของโปรดผมนะเนี่ย
คือแบบถูกนะคะ
ฝีมือแม่พระคุณเขาล่ะค่ะ ที่ยังมีฝอยเงินฝอยทองอีกนะคะที่มาจากอวดชาวต่างชาตินะคะ
นี่นะคะ สีในกล้องมันอาจจะแบบอ่อนๆนะอ่อนมาก
ไม่รู้ไปร่ำเรียนมาจากวังไหน
ไม่อ่อนมากนะคะ ก็อ่อนอยู่นะ แต่ว่าพอจริงๆแล้วสีมันสวยนะค่ะ
ค่ะ พูดแล้วก็นึกถึงวันแรกที่แม่พระพึงอยู่ที่นี่นะคะ
ก็
หุงข้าวหม้อไฟฟ้ายังไม่เป็นเลยอ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงล่ะทำเป็นแทบจะทุกอย่างเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้อิทมีนะคะ มีไส้เป็นสีฟ้านะคะ บลูเบอร์รี่หรือเปล่า
อ้าวนี่
นี่นะคะเราจะมาบีบให้ดูกันนะคะ
มาแล้วเหรอไอ้ประพันธ์ ได้ข่าวว่าพักนี้แกนี่ in love นะ
มองไม่เห็น
นี่สุทิศ
นี่
แหล่งข่าวจากไหนของแกวะ
นิ่มแล้วก็สโลว์นะคะ
ก็ป้าหวานแหล่งข่าวประจำถิ่นเราไงเขาบอกว่าแกเนี่ยแอบไปสั่งกุหลาบสีแดงที่สวนข้างบ้านเราอยู่บ่อย
อร่อยอยู่นะ เราจะบอกมาให้นะคะว่าเราซื้อมาเท่าไหร่
ไม่ต้องมาเถียงไอ้ประพันธ์ไม่ต้องเถียงเลย
เราซื้อมา 20 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกนะคะ
จริงเหรอคะ
ถูก
อุ๊ย
เราเจอร้านซูชิ
คุณประพันธ์จะจีบสาวที่ไหนคะเนี่ย
4ร้านนะคะ ที่ตลาดน้ำอโยธยา
ว่า คุณประพันธ์ลืมพับเพลินคนนี้ซะแล้ว
เจอ 4ร้านเลยนะคะ เราซื้อร้านนี้มาถูกนะคะ
โอ้ย
20 บาทเอง
ยังไงทะลึ่งครับ สาวไหนจะมาสนใจผมแล้ว
ซูชิอิทมีนะคะ
นี่ผมหมดค่ากุหลาบนี่ไปเป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
ต่อไปนะคะสิ่งที่พ่อซื้อให้นะคะก็
จริงเหรอ
ทาดา
เน่
หม้อข้าวหม้อแกงนะคะ
ไม่ต้องมาอวดร่ำอวดรวยปักทุกขนาดนี้เลยนนไปเลย
นี่นะคะเป็นของเล่นนะคะ
ไปดูครกไฟที่ถังน้ำมันดับเห็นไหมเนี่ยตรงท่าน้ำเนี่ยไปสิไม่ช่วย
เราก็แกะแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้เอามาเล่นนะแกะมาดูนะคะ ก็จะมีเป็นพวกนี้เขาเราบางอันเราไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะคะ
ก็แกสิ แกนี่แหละไปเร็วช่วยหน่อย
เราเรียกไม่ถูกนะคะ
ครับ
อันนี้มันน่าจะเป็นอะไรอะ
พ่อเศรษฐีใหม่
จ้า
ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราเอาออกให้ดูกันนะ
มีกุหลาบให้สาวเลย
เดี๋ยวขอเรียงก่อน โอ๊ยเปิดไม่ถูก
เกิดอะไรขึ้นกับ คุณประพันธ์ของพระเพลิงนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพลับพลึง จู่ๆเขาก็ทำเหมือนว่า เขาไม่อยากจะเห็นหน้าผมอีกต่อไปแล้ว
แค่นั้นเองเลยเหรอคะ โอ้ ตายละ นี่ไม่ใช่คุณประพันธ์คนเดิมซะละ นี่ ถ้าผู้หญิงเขาไม่ได้คิดอะไรด้วยเนี่ย
ค่ะ
เขาคงไม่รับดอกไม้จากคุณประพันธ์บ่อยๆหรอกนะคะ
ก็อย่างแรกนะคะก็เป็น
พลับพลึงครับ ทีพลับพลึงไม่ได้คิดอะไรกับผมแม้แต่นิดเดียว
ทาดานี่นะคะคือ
พลับพลึงยังรับของจากผมได้ตลอดเลย
นี่
โอ้ยก็มันจำเป็นนี่คะ ตามภาษาคนอยู่บ้านเดียวกัน
คืออะไรนะเดี๋ยว
แต่ว่า
เตานะคะคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ
ถ้าผู้หญิงคนนั้นหรือว่า
ไม่ใช่เตาแก๊สนะคะคืออะไรยังไงไม่รู้นะคะแต่มันเป็นที่แบบ
ผู้หญิงคนไหนๆก็ตามเนี่ย ถ้าเขารับดอกไม้จากคุณประพันธ์
เอาไว้ต้มอะไรอย่างเงี้ยเตานะคะเราเรียกว่าเตา
ก็แสดงว่า เขาก็ต้องคิดอะไรกับคุณประพันธ์บ้างนะ
นี่นะคะ น่ารักนะแล้วก็เป็นนี่นะคะเป็นเหมือนกระติกนะคะ เปิดได้นะข้างในนี่
ขอบคุณกำลังใจจากพลับพลึงมากๆนะ
มีที่หิ้วด้วยเห็นไหมน่ารักนะคะแล้วก็เป็น
อย่าคิดมากนะ อื
กระทะนะคะกระทะแบบไว้ทอด
ม
ขอบคุณครับ
ไข่ไว้ผัดอะไรอย่างนี้นะคะ
ดีมากโอเค
โอเคครับ
นี่นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกระทะแบบทอดกล้วยอย่างเงี้ยนะคะน่ารักนะ
นอนดึกนะ
นี่นะ แล้วก็นี้เป็น ถังน้ำนะคะตักน้ำ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้เหมือน
Follow your heart, not just your brain, you know?
หม้อเห รอ ไม่รู้นะคะ
คุยกับใครเนี่ย
มี5ขนาดนะคะขนาดใหญ่สุดขนาดนี้นะคะนี่นะนี่นะนี่นะ
การดรายทำร้ายผมใน 10 นาทีโดฟช่วยฟื้นบำรุงผมเสียใน 1 นาทีพร้อมเคราติน Repair Active แรงเข้าบำรุงลึกถึงภายในช่วยฟื้นบำรุงผมเสียใน
1 2 3 4 5 นะคะ มีอยู่ 5 ขนาดนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูขนาดเล็กสุดนะคะ
1 นาทีและช่วยให้ผมปลอขาดน้อยลง
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
10 เท่า Dove Intense Repair เรื่องนี้ขายได้กำไรแน่นอน
นี่นะ นี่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 
มีแบบโรงแรมไหมพี่ไม่อยากลอง
แล้วก็จะเป็นขนาดนี้นะคะ
แรงชัวร์กับโปร New Inspire 20 เมตรแค่เดือนละ 700 บาท หรือ 750 บาท พร้อมได้ดู TOT IPTV TOT Fiber to You วันนี้ถึง
แล้วก็ ขนาดนี้ค่ะ
31 มีนาคม 2559
90% ของมนุษย์เป็นข้อต่อ final ไม่ต้องกลัวซ้ำเนาะ
ก็ขนาดนี้ค่ะ
นมแมกโนเลียกิงโกพลัส มีจิงโกสารสกัดจาก
แล้วก็มาขนาดใหญ่สุดนะคะ
และ B12 ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง
นี่นะคะขนาดใหญ่สุดนะคะ คือถ้าเกิดเราพูดเบาก็ต้องขอโทษด้วยค่ะเพราะว่าย่าเรานอนอยู่นะคะ
ฉันเป็นมะเร็ง แต่ทำไมต้องอยู่กับความเศร้า
แล้วก็น่ารักมากเลยสกุชชีมีแล้วก็
ฉันเลือกที่จะทำตามความฝัน
ของทั้งหมดนะคะ
ขอแค่เราพร้อมและมั่นใจในการใช้ชีวิต
ค่ะแล้วก็แหวนนะคะ
เราจะเดินต่อไปได้
ค่ะสำหรับต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรื่องโรคร้าย คุณต้องพร้อม
เบี้ยคงที่เป็นโรคร้ายหยุดจ่ายเบี้ยคุ้มครองต่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อน
เราลืมบอกไว้นะคะว่าเราซื้อมา วันนี้นะคะหรือเปล่านะ
ประกันโรคร้ายได้คุ้ม
เอ้ยไม่ใช่
ใช้ชีวิตอย่างมั่นใจอาลีอันซ์อยุธยา
คือเราไม่ได้ลืมนะคะว่าเราซื้อวันนี้แต่ว่า
พร้อมเคียงข้างคุณ
คือหรือเปล่านี่คือเราบอกไปแล้วหรือเปล่านะคะค่ะก็บ๊ายบาย
ผัวชอบถ่ายรูปกลางแจ้งแต่พอทริปหน้าก็คล้ำเสียโพนส
บ๊ายบาย